เฮ้ยเงินเดือนเข้าแล้วแกคืนนี้ไปไหนดี
ไหนไหนไหน เฮ้ยเงินเดือนเข้าแล้วจริงด้วย แต่แกไปเหอะ เดี๋ยวฉันอ่ะก็ต้องออกไปโอนเงินให้แม่ แล้วก็ไปซื้อของให้น้องอีก
แต่ฉันไม่ว่างนะ เดี๋ยวฉันต้องไปจ่ายค่ารถ ถ้าฉันจ่ายค่ารถเสร็จ เงินเดือนก็กลายเป็นเงินทอนทันที ฉันไม่กล้าไปเที่ยวไหนหรอก
โอ้ย ใช้ชีวิตแบบพวกแกนี่มันน่าเบื่อเนาะ มันต้องอย่างฉันนี่สิ เงินเดือนออกก็คิดแล้วว่าคืนนี้จะไปไหนดี
พอพอพอพูดแล้วฉันละอิจฉา
<coughs> เอะอะโวยวายอะไรกัน มีใครถูกหวยเหรอ
ก็เงินเดือนออกไงคะบอส
เงินเดือนออกก็อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ ส่งไปให้พ่อแม่ได้ใช้บ้าง โดยเฉพาะคุณพลอย
ได้เลยค่ะบอส
เออพลอย ว่าแต่ตั้งแต่ฉันรู้จักแกมา ฉันก็ไม่เคยเห็นแกส่งเงินกลับบ้านเลยนะ
ไม่ต้องส่งหรอกแก แม่ฉันอะหาเงินใช้เองได้เผลอๆบางเดือนก็ส่งมาให้ฉันใช้ด้วย
โอ้ยฉันละอิจฉา ไม่เหมือนกับเราสองคนเนาะ ทุกวันเนี้ยก็ต้องส่งเงินให้ที่บ้าน ไหนจะผ่อนรถอีก เฮ้ย เดือนเดือนหนึ่งอะแทบจะไม่เหลือเลย
บ้านแกคงรวยมากสิเนาะ
อืม
ก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นหรอกแก ก็พอได้แหละ นี่ก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะไปแต่งตัวเตรียมไปเที่ยวละ
จ้า
ไปเหอะ
เคเคเค ไปแล้วนะ
อืม
พลอยลูกพลอย
แม่มาทำไมเนี่ย หนูทำงานอยู่ แม่มานี่เลยนะ
พลอย ก็แม่ติดต่อลูกไม่ได้หลายเดือนน่ะแม่คิดถึงลูกแม่ก็เลยมาหาลูกที่นี่ไง เนี่ยเป็นผลไม้จากที่บ้านลูกเก็บเอาไว้กินนะ แม่เห็นลูกสบายดีอ่ะแม่ก็ดีใจแล้ว งั้นเดี๋ยวแม่กลับก่อนก็ได้นะ
หนูไม่เอาแม่
รับไว้เถอะลูก
ได้ก็ได้ก็ได้ แม่รีบกลับไปเลยนะ แต่งตัวก็สกปรก จะมาก็บอกล่วงหน้าก่อนสิ หนูอายเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ย แล้วเนี่ยบอกว่าไม่ต้องมาหาที่ทำงาน ถ้าว่างเดี๋ยวจะกลับไปเอง พูดไม่เคยฟังเลยแม่เนี่ยน่ารำคาญจริงๆ
จ้ะจ้ะลูก แม่ขอโทษนะ แม่ติดต่อลูกไม่ได้เลยแม่ก็เลยคิดถึงลูก งั้นเดี๋ยวแม่ไม่รบกวนลูกแล้วนะแม่กลับก่อนก็ได้
เออ นี่ใช่คุณแม่ของพลอยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณคุณอาร์มด้วยนะคะที่รับพลอยอ่ะเข้าทำงานบริษัทนี้
แม่อย่าพูดแบบนั้นเลยครับ เดี๋ยวเชิญคุณแม่ที่ห้องรับแขกผมก่อน พอดีผมมีธุระจะคุยกับคุณแม่พอดี
อ๋อได้ค่ะ
เชิญครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
คุณพลอย คุณเข้ามาหาผมหน่อย เชิญ
ว่าไงคะบอส
คุณพลอย เมื่อกี้ผมเห็นคุณคุยกับใครที่หน้าบริษัทอะ
อ๋อ เป็นพวกที่มาขอเงินทำบุญนะคะบอส ก็ประมาณว่าเหมือนพวกขอทานนั่นแหละ หนูไล่ไปแล้วค่ะบอส
นี่คุณหมายถึงคุณเป็นลูกขอทานงั้นเหรอ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ คุณรู้ไหม ทำไมผมถึงรับคุณเข้ามาทำงานที่นี่ ทั้งๆที่คุณจบแค่ม.3 นิสัยก็แย่ คุณจำเอาไว้นะที่คุณมีทุกวันนี้ได้อะ ก็เพราะว่าไอ้ป้าขอทานคนนั้นไง
พลอยลูกเดี๋ยวลูกเข้าไปสมัครงานด้านในอ่ะเดี๋ยวแม่พาเข้าไปนะลูก
แม่จะเข้าไปทำไมล่ะ เดี๋ยวแม่เดินไปรอด้านนู้นเลยนะ และอย่าให้ใครมาเห็น หนูบอกแล้วว่าไม่ต้องมาตั้งแต่แรก หนูมาเองได้นะ เดินไปรอนู่นเลยนะ
เดี๋ยวลูกเข้าไปอ่ะลูกพูดจากับเขาดีๆนะลูก บริษัทเนี้ยเป็นบริษัทใหญ่ ถ้าลูกได้ทำงานที่นี่อ่ะแม่จะดีใจที่สุดเลยนะลูก
โอ้หนูรู้แล้วนะ
พลอยมันจะได้ไหมนะ พลอยลูก เป็นยังไงบ้าง เขารับลูกเขาทำงานไหม
ไม่รู้ดิ เขาบอกว่าถ้าเขารับเขาจะโทรมา รับไม่รับก็ช่าง ไม่ง้อหรอก
ทำไมลูกพูดอย่างนี้ล่ะ แล้วลูกพูดกับเขาดีไหมลูก
ก็พูดดีแล้วไง จะให้ทำไงอะต้องกราบเท้าเลยไหม เดี๋ยวแม่กลับไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวหาเพื่อน
จ้ะลูก ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะลูก สวัสดีค่ะ ฉันอยากรบกวนเวลาคุณสักครู่ได้ไหมคะ
เชิญด้านในก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณคือ
ฉันเป็นแม่ของเด็กผู้หญิงเมื่อกี้ค่ะ ไม่ทราบว่าบริษัทของคุณจะรับลูกสาวฉันทำงานไหมคะ
อ๋อ คุณเป็นแม่ของน้องพลอยเหรอครับ เมื่อกี้ผมตรวจดูเอกสารของน้องนะครับ น้องจบแค่ม.3 เอง อีกอย่างบริษัทของผม วุฒิต่ำสุดก็ม.6 แล้วครับ ผมต้องขอโทษแม่จริงๆนะครับ ผมยังรับน้องเข้าทำงานไม่ได้
คืออย่างนี้ค่ะ ลูกฉันอะจบแค่ม.3 ก็จริง แต่ลูกฉันอะเป็นคนฉลาดนะคะ ฉันมีความใฝ่ฝัน อยากให้ลูกฉันอะทำงานที่บริษัทนี้ เพราะบริษัทเนี้ยมีชื่อเสียงและใหญ่โต แถมพนักงานก็นิสัยดีทุกๆคนเลย ฉันอยากขอโอกาสคุณให้ลูกฉันได้ทำงานในบริษัทนี้ในตำแหน่งอะไรก็ได้ค่ะ ส่วนตัวฉันไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลย ฉันมีลูกคนเดียว ฉันไม่มีอะไรให้เขา ฉันอยากขอโอกาสนี้ให้ลูกฉันได้ทำงานที่บริษัทนี้ได้ไหมคะ เพื่ออนาคตที่ดีของลูกฉัน
โอเคครับ คุณแม่พูดขนาดนี้ละ เดี๋ยวผมรับน้องพลอยเข้าทำงานเองครับ แล้วก็ส่วนงานค่อยๆฝึกกันไป งั้นพรุ่งนี้ผมจะให้น้องพลอยเริ่มทำงานเลยครับคุณแม่
งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้อ่ะรบกวนคุณอ่ะช่วยโทรหาพลอยหน่อยนะคะ ฉันไม่อยากให้เขารู้ที่เขาได้งานอ่ะ เพราะฉันกลัวเขาคิดเยอะค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเป็นคนโทรหาเอง คุณแม่สบายใจได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้เลยค่ะ
ผมยินดีครับคุณแม่ แม่ที่ให้กำเนิดคุณแท้ๆคุณยังมองว่าเป็นขอทานนี่เหรอ จิตใจคุณทำด้วยอะไรคุณพลอย คุณรู้ไหมกว่าคุณจะโตมาถึงทุกวันนี้อ่ะ แม่คุณต้องลำบากแค่ไหน ต้องสูญเสียอะไรบ้าง ผมสงสารแม่คุณจริงๆนะ ที่ต้องทนบีบหัวใจตัวเอง ทนให้คุณทำแบบนี้ แล้วยังต้องมาเจอลูกสาวแบบคุณอีก ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับคุณดี
ฉันขอโทษค่ะบอส
คนที่คุณต้องขอโทษ ไม่ใช่เป็นผม นุ่น แม่ที่เลี้ยงคุณมาทั้งชีวิต คุณต้องขอโทษคนนู้น
แม่คะ หนูขอโทษ ขอโทษในทุกๆสิ่งที่หนูทำลงไป
พลอยลูก แม่ไม่เคยโกรธลูกเลยนะ แม่รักลูกนะพลอย
คุณพลอย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ คุณควรจะดูแลแม่คุณให้มากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ เพราะว่าวันหนึ่ง คุณก็ต้องได้เป็นแม่คนเหมือนกัน
ค่ะบอส